ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผม วันนี้กับผม MossM33 และวันนี้เกม Roblox ผมอยู่ใน map Anime Galaxy ครับผมก็ เป็น map แนวอะไรก็ไม่รู้นะเพิ่งเจอบุ๊กก็โหลดอัดเลยอ่ะ เฮ้ย Switch to your second character by pressing the number 1 on your keyboard or mobile button ก็คือตรงนี้ ใช่ไหมหนึ่งสอง ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ หนึ่ง ด้านขวา เรามีโกคู โอเค ดูต่อ Now return your main character by กดตัว F หรือว่ากลับเป็นตัวปกติโดยกดตัว F หรือว่า กดขีดอันนี้อันแรก ใน No Top โอเค Mana Reach ก็คือถ้า mana เหลือศูนย์เนี่ย จะกลับไปที่ตัวหลัก โอเค You load if your main character โอเค ถ้าตัวละครเรา แพ้ในการต่อสู้ ตัวละครหลักนะ ใช่ โอเค ช่างมันละ blah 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 เราไม่ดู โอเค ตอนนี้คือเราต้องเลือกใช่ไหมตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราต้องเลือกตัวหนึ่งมีเอมิเลีย ฮีโร่ สเกล ลองอาร์มนี่น่าจะลูฟี่ Slayer นี่ทันจิโร่ นินาตะ แล้วก็มีโซโล งั้นเราจะเลือกทันจิโร่แล้วกันมันเด่นเนี่ยมันแบบตัวเดียวเด็ดโดดเลยอะ <laughs> เอ้ยแต่ลูฟี่ก็โดดเหมือนกันนี่หว่า เอาทันจิโร่ละ มา Slayer โซ มาจิตวิญญาณของนักล่าใช่ไหม inventory เปิดมา แล้วก็ equip 2ใช่ไหม โอเค ในทางด้านของท่ามันจะมีบอกอยู่นะ โกคู ไม่ใช่โกคูมันกาคู กาคูมี skill Big Blast แล้วก็ Dragon Combo ทันจิโร่มี Water Wheel กับ Wave Form เฮ้ย ulti มี ulti ด้วยเหรอ ทำไมโกคูไม่มี ทันจิโร่มีเป็น Demon Sister ก็คือน้องสาวนะผมก็คือนิสโกเจีย โอเค เราจะไปดูนี่ดีกว่า มีโค้ดนะผม โค้ดใส่ตรงนี้ เราดูดีกว่าเรามีตัวอะไรแล้วบ้างตอนนี้หลังจากใส่โค้ดไปทั้งหมด เราจะมี โกคู ทันจิโร่ โกดเอ็กพีเรียนหรือว่าทางด้านของโจลูโน่แล้วก็มีออไม เฮ้ย <laughs> โอเค ทางด้านของโจลูโน่มีท่ามูด้ามูด้ากับไลท์เบน น่าจะประมาณว่าให้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยป่ะ แล้วก็มีให้ทางด้านของออไมมีดีทอยพันหรือดีทอยสแมัชแล้วก็ แคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียนะครับนี้ย้ายเขาเรียกย้าย ประเทศใช่ไหม หรือว่า สักอย่างอะแหละ แคลิฟอร์เนียสแลมนะผม โอเค แล้วก็มี ulti ครับผมเป็น two for all เพราะฉะนั้นเราจะเอาโกคูออก เอา จูโน่ไว้ช่องหนึ่ง ออไม้ไว้ ไม่ออไม้ใช้ทีหลังได้ เดี๋ยวเราจะทดสอบตัวละครทั้งหมดเลย โอเค มันจะมี dungeon ใช่ไหมข้างๆเป็น อ๋อมีโอกาส drop ของด้วย โอ้ อ๋อเรามีโอกาสได้ตัว แปลว่าถึงเรา ไม่เลือก event dungeon Dungeon event เหรอ Abyss Infinite Abyss หรือก็คือเล่นแบบรัวๆใช่ไหมไม่เข้าใจเหมือนกัน มี shop นะ shop อ๋อ game pass VIP ก็คือจะได้ ส้มชัด color ฟรี epic character ฟรี legendary level 40 จะโกงไปไหน มาดูฝั่งนี้กันก่อน ฝั่งนี้มี Soul Stone Fountain หรือก็คือ น้ำพุ ใช่ไหมน้ำพุ คืออัปเกรดได้นั่นแหละ50 บาท โอเค ใช้เหรียญ อันนี้คือ test dummy อันนี้คือ test พลังนะผม มันนี่ไง นี่คือ dummy ถึกเหรอ อันนี้บอส แล้วอันนี้ก็ dummy กากใช่ไหม คือเราตีมันจะ knockback นี้อ่ะ โอเค มาดูพลังของ โจลูโนโจบาน่า โจลูโนโจโหมาอย่างนี้เลย โอเค มี skill Q กับ E ใช่ไหม เราดูต่อยก่อน ต่อย 11 damage ค่อนข้างไม่ภูมิใจ โอเค มา Q มูด้า โอ้ มูด้ามูด้ามูด้า ค่อนข้างดีเลยนะ E อ่ะ โอ้ปลูก มึงปลูกต้นไม้ มึงปลูกอย่างนี้เลยนะ โอเค มี skill R ใช่ไหม R คือ R น่าจะมาว่าต่อยแรงนะ โอเค มา ทันจิโร่ มาดูหน่อยสิ skill Q โอ้ย วงล้อ E โอ้โห เฮ้ย ทันจิโร่ปล่อยคลื่นดาบว่ะ skill R นี่คือเป็นเรียกน้องสาวไปตีใช่ไหม อ๋อ คือด้านซ้ายอ่ะเหรอ ด้านซ้ายเห็นสีฟ้ามันคือมานาผม วงล้อพิรุณ <laughs> ไม่ใช่ โอเค มา ทันจิโร่ขึ้นดาบ ไม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองอีกสองตัวไหม อีกสองตัวที่เรามีใช่ไหม ทางด้านของโกคู แล้วก็มีออไมเป็นอันที่สอง มาอันแรก โกคู ผมว่าต้องล็อกเป้าก่อน เพราะว่ามันใช้ ฮาเมฮาเมห้าไง ฮาเมฮาเม ห้าโอ้โหดีดีดี skill E อะ Dragon Combo ต้องต่อยใกล้ๆ โอ้โหโอ้โห ฮาเมฮาเมห้า ปิ้ว โอเคมาดูออไมกันดีกว่ามา ออไมอะผมเริ่มด้วยการตีธรรมดาใช่ไหมเตะ โอเคมันค่อนข้างธรรมดาโอเคคิว Detroit Punch หรือ Detroit Smash โอ้โห แล้วก็มี California Slam โอเคแล้วก็มี Two for All Two for All โอ้ร่วมมือกับฮีโร่เมื่อกี้นี้ ใช่เราจะเรียกเขาว่าฮีโร่เราจะไม่เรียกว่าเดกู โอเคจากตัวละครเมื่อกี้นี้ผมขอเลือกใช้ทางด้านของ ออไม้นะเป็นเบอร์2แล้วก็โจโน่เป็นเบอร์1แล้วกัน เพราะผมว่านี่น่าจะทีมที่ดีอยู่นะ ในระดับหนึ่งอะนะ ถึงใคร แต่ว่าใครจะใช้ทีมอื่นก็แล้วแต่คุณ ผมใช้ทีมนี้ทำไมอะ โอเคมีตรงนี้เป็น merchant หรือคือนักเล่ขายคนขาย โอ้นี่ไงสามารถซื้อดวงวิญญาณได้นะ มีทางด้านของโกคูแบล็ก เฮ้ย1,000 เพชร เดลิงเคอร์อันนี้ไม่รู้มาจากเรื่องอะไรอ่ะ Dual Shot น่าจะเป็น สักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นสักอย่างหนึ่งแหละโอเคมี Slayer ทันจิโร่มีแล้วโซโล คิริตู แบล็กซอสแมน ดิโอ แต่มีท่าโอล่าโอล่าหมายความว่าอะไรกัน <laughs> ดาร์เกอร์ ดาร์กเนอร์ จากเรื่องอะไรไม่รู้ เอมิเลีย300 เพชร โอ้นี่คือเฮ้ย Hero for Fun โอ้3,000 เพชรเหรอผมต้องเก็บมาซื้อให้ได้ผมว่ามันต้องโกงมากเลยมีซื้อแหวนด้วยอันนี้คืออะไร โบนัส mana อ๋อใส่เป็นประมาณว่า perk อะไรเงี้ย แล้วก็มี armor เป็นเกราะบวกเลือด weapon ไม่มีโอเคเข้าใจมา player dungeon ไปเริ่มกันเลย อ๋อนี่ไงด่าน sand เลยเหรอ โอเคได้มาเราเริ่มจากด่านแรกก่อนเลย create ใช่ไหม เป็นโหมด normal ดิเฮ้ย hard นี่คือ mana drain enemy buff more exp เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี มันจะมีแบบโหมด easy นะผมที่คือแบบไม่มีอะไรเลยแต่ exp น้อย ของ drop ก็ 0.5% คูณ 0.5 นะแล้วก็มีโหมดธรรมดาที่ของ drop คูณ 1 mana ลด เคยแบบอันแรก mana ไม่ลดอันนี้ mana ลด ศัตรูโดน buff แล้วก็ EXP เพิ่มขึ้นนั้นเราจะได้โหมด hard กันเลย สตาร์ทเลย <laughs> ไปเรามีคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์เพราะนี่เซิร์ฟวี เริ่มได้โอเคมาดูหน่อยดิ เขาบอกว่าเราจะแพ้ก็ต่อเมื่อตัวละครหลักเราตายแต่ในเมื่อเราไม่ได้ใช้ตัวละครหลักในการสู้ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเฮ้ยนี่มันเฮ้ยน้องมาหมูดาหมูดาดา ปลูกต้นไม้ มาดิครับมาเฮ้ยเอาไหม เจอกูแน่ Detroit Smash เฮ้ย โอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บ ทำ <laughs> ไมเป็นร่างนี้วะ ทำไมเอาไม้กูผมเป็นเงี้ย อ๋อถ้ามานะอ๋อคือถ้าเราใช้แปลงร่างอ่ะเราจะเสียมานาด้วยเว้ย แล้วตัวกูไม่มี skill สักหน่อยอะ รู้สึกว่าเราจะใช้แค่ดาบไม้ใช่ไหมคือถ้าไอ้ระบบอาวุธเนี่ยมาเนี่ย เราก็จะได้ทางด้านของเขาเรียกว่าไงดี ถ้าระบบอาวุธมาใช่ไหมเราก็จะได้ทางด้านของ skill ใช่ไหมสำหรับตัวละครเรานะถ้ามันมานะผมเดาเล่นๆอะไรเงี้ย โอเค level up แล้วได้ Silver Ring อ่ะ อันนี้จบแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่อ๋อมันเคลียร์เป็นด่านๆไปโอเคอันนี้เป็นระดับสูงขึ้นมาหน่อยแม่งบินมันบินใส่เว้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งปล่อยหมัด โอเคมาทีนี้ก็ออไหม California Slam Smash เฮ้ย โห โจลูโนโจวาน่า เด็กหนุ่มผู้มีความฝันไปเลย เมื่อได้ ปลูกต้นไม้ ปับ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 ต่อยต่อยกูต่อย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  ต่อยต่อยเอ้ยตัวละครเราไม่รีเลือดนี่หว่า โอเค มา เอาไหมเอาไหม โอ้ยเฮียรีมานาอยู่โอเคช่างมัน มึงเลิกได้แล้ว skill เนี้ย ฮะจะล้อคูริลินมากไปแล้วล้อมากไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค วิ เออนี่คือตัวละครโดน buff แล้วใช่ไหม คือมัน buff แหละแต่ว่ามันเก่งขึ้นด้วยเพราะว่าแบบ เราไอ้นี่ด้วยแหละแต่ว่ามันก็โอเค มาขอดูหน่อยดิด่านสุดท้ายปะเนี่ย ด่านสุดท้ายเหอะ <laughs> มาดูหน่อยดิมาดูหน่อยดิปึ๊บ โอเคขึ้นไม่ได้ช่างมัน เอ้ย โจลูโนโจวาน่า มาละมาละ โอ้โห เฮ้ยหมูดับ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 ปลูกต้นไม้ โอเคขอบคุณมาก level up สวย ฟันกูฟัน กูฟันอ๋อถ้าเรา level up นี่คือ damage ฟันเราจะเร็วแรงขึ้นด้วยนะ จากตอนแรกอยู่ที่ 7-8 ใช่ไหมตอนนี้9แล้ว9กับ10 11 12แรงแรงขึ้นนิดเดียวแรงให้กูทำไม โอเค บอสอยู่ไหนบอสพวกแกอยู่ไหน มาดูหน่อยดิฟอร์นี่เอ้ยนี่ไงฟรีเซอร์ <laughs> โอ้ฟรีเซอร์อย่างนี้เลยมาดิครับ smash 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 เอ้ยไปเว้ย California Slam โอ้ไม่ ไม่โอ้ไม่ตายเหลือแต่กูกับบอสแล้วเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป่ะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป่ะล่ะ มา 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 กูสับกูสับสับ เฮ้ย พวกนี้มาพวกนี้มา ตีพวกนี้ก่อนตีพวกนี้ก่อน ชิตโอ้สู้ไม่ได้สู้โอ้โหมึงปล่อยรัวจังเลยวะ อ๋อคือเราต้องฟันใช่ไหมมันถึงจะเลิกปล่อยใส่ ได้ปล่อยรัวไม่ได้ใช่ไหม มันปล่อยรัวมากเลยนะไอ้พวกนี้คือแบบ ทีนี้ไม่ปล่อยอีกละ <laughs> ให้บอสตีให้บอสตีโดนบอสตี โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วปล่อยอีกแล้วปล่อยอีกแล้ว แม่งปล่อยอีกแล้วแม่งปล่อยอีกแล้วปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยจังเลยปล่อยจังเลย ขยันเนาะ อันเดี๋ยวเราเอาโกคูไปลงสนามจริงดูแล้วกันเพราะว่าเอาไหมผมว่าดีแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลองโกคูบ้างมา อ่ะโอเคมา เนี่ยมันโผล่ด่านนี้แล้วอ๋อ โกคู บลส โอ้กว่ามึงจะปล่อยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ๋อโกคูมี buff เหรอ คือถ้าตัวเองใกล้ตายนี่คือจะโหดขึ้นอะไรเงี้ย ใช้ได้ผิดเวลามากเลย ต่อยพวกนี้กว่าจะต่อยนานต้องชาร์จอะ แบบชาร์จเสียเวลามาก ชาร์จทำไม ทำไมนายไม่ปล่อยออกไปเลยล่ะ โอเค รู้สึกว่าหลายๆตัวนี่คือพอใกล้ตายแล้วมันจะมีพลังของมันด้วยนะ ใช่ไหม อย่างโกคูก็เปลี่ยนร่างเนี่ย เปลี่ยนเป็นร่างเนี่ยไออะไรนะ20 เท่า บัฟ เปลี่ยนร่างกลับเป็นธรรมดา ธรรมดาสิวะโอเค ต้องรีมานานะรีมานาโอ้ย ไม่มีท่าให้กูใช้สักหน่อยเหรอ ฮึบมา ออไหม ใช้พลัง แคลิฟอร์เนีย smash โอเค ไอช่องที่3เนี่ยไว้ทำไมวะแบบมันมีเลข3ให้กดเปลี่ยนตัวเป็นตัวที่3นะ หรือปกติต้องมี3ตัว แต่มันมีแค่2ตัวให้ผมอะแปลว่าต้องอัพเวลไปเรื่อยๆเปล่า อันนี้คือเมื่อเราใช้พลังเยอะไปนะเราก็จะกลายร่างไปอย่างเงี้ยมันจะกากลง เอาล่ะพลังหมดสัตว์เลยวิ่งจู๊ก่อน เราจะทำการแปลงร่างเพื่อสู้อย่างเดียวเราจะไม่สู้ด้วยตัวเราเอง เพราะว่ามันจะเปลืองเลือดมาก ต้องเอาเลือดไว้สู้กับบอส ลุยเลย มา โจ๊กไง โอเคหลังหินแล้วหลังหินแล้วมา หนึ่งสอง อ๋อไม้มาแล้ว มึงต่อยเหรอ กูก็ต่อยได้อะ มา ปล่อยพลังปล่อยพลังทำไมโอ้โหโอ้โหโอ้ smash ซื่อ smash ไปเลยต่อไป หาเลยวิ่งหาเลย ใช้พลังมากไปนี่ไงใช้พลังมากไปแล้วเราจะอ่อนแอ damage เบาลงวะเนี่ย แม่งไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนี่หว่า แต่ละตัวก็จะมีความสามารถของตัวเองแต่ละตัวใช่ไหม งั้นเดี๋ยวค่อยไล่ดูทีหลังก็ได้แต่ก่อนอื่นเลยนะ กำจัดไอ้พวกบินก่อน อ๋อคือฟรีเซอร์มันจะค่อยๆเรียกมาเรื่อยๆ แปลว่ามันไม่ได้ออกมาทีเดียวนี่หว่าโอเคงั้นก็กำจัดฟรีเซอร์ก่อนละกัน smash นี่ไง smash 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 ต่อยกูต่อยรัวๆ ต่อยรัวๆไปแล้วเฮียไม่อยู่แล้ว ไปเป็นโกคูอัตนิยมไม่ใช่ ไคโอเคนต่างหากแล้ว โอ้ย ไม่เอาเพื่อน ไม่เอาอย่า โอเคขอวิ่งจุกก่อน วิ่งจุกจุกก่อนจุกก่อนเลยจุกก่อน เดี๋ยวตายไม่เอา ต้องได้ใช้ ulti รอบที่สองถือว่า จะใช้ ulti รอบเดียวไม่เท่หรอกเว้ย มา ไอ้พวกนี้บินตามหน้ามันขาด อ๋อ ulti รอบที่สองเลย ต่อย มาแล้วโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟันต่อฟันต่อ ฟันต่อไปสืบสานเจตนารมณ์ now is your turn it's your turn ถึงตาเธอแล้วถึงตาเธอแล้วนะเดกูนะ ถึงตาเธอแล้ว ถึงตาเธอที่ต้องไปกำจัดฟรีเซอร์ บนดวงดาวนี้ กำจัดฆ่าตายตายตายอีกทีเดียวอีกทีเดียว เรียบร้อยโอเคได้วิญญาณโกคู เรียบร้อยกำจัดบอสเสร็จแล้วยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย ยากเหมือนกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะก็ ขอตัวลาไปของผมสวัสดีครับ